สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม เหรียญดีบุกร8 25 สตางค์ สวยผิวเดิมๆหายากนะครับ ผิวประหลอดเคลือบอยู่เลยนะครับ ไม่สึกนะครับ ให้เวลา 3 วินาทีกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน 1 2 3 กดหยุดเลยครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ครับ แคปภาพครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังแบบนี้นะครับ หรือแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป แล้วให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟนะครับ อันนี้ขยายรายละเอียดชัดๆ เอาใจคนดู YouTube ช่องผมนะครับ ให้เวลา 3 วินะครับ กดหยุดดูเองจะได้เห็นรายละเอียดขอบเหรียญด้านนอกเม็ดจุด ขอบเหรียญด้านในนะครับ ครบแล้วเนาะ เนี่ยครับ ถ้าครบประมาณ 3-5 วิผมจะเลื่อนนะครับเพื่อนๆดูตรงกลางต่อครับ เส้นผมชัดไม่สึก เครื่องลาดสร้อยคอนะครับ ไหล่บ่าเชือก แล้วก็เขาเรียกว่าเหรียญอิสริยยศนะครับ เหรียญอิสริยยศก็ครบนะครับ มา ตัวหนังสือคมชัด ขอบเหรียญนอกเม็ดจุดใน เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่เป็นสีเทานะครับ ประหลอดเดิมๆนี่สีมันจะออกเงินเงินวาวๆนะครับ อันนี้เป็นสีเทาก็คือว่าโดนอากาศส่วนหนึ่งเนาะ ต่อมาครับ 1 2 3 กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังได้นะครับ เห็นรายละเอียดชัดไหม ครบ 5 วิผมขยายต่อแล้วนะ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพนะครับ ส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป แล้วให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆนะครับ จะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆจิบกาแฟก็ได้นะครับเพื่อนๆ โอ้ ขอบเหรียญด้านนอก เม็ดจุดด้านใน รัฐบาลไทยนะครับ ครุฑชัดนะครับ ไม่สึก อยากดูนานกดหยุดดูเองเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนในกระดิ่งช่อง YouTube ของเพื่อนๆ ติ๊งๆ เป็นเลข1สีแดงแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ผมโหลดคลิปเสร็จ 3 ทุ่มตี 2 ตี 5 9 โมงเช้าได้ดูทันทีเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆคนไหนนะครับ กดไปที่ช่อง YouTube มันจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอ แล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆ ย้อนหลังจากทั่วโลก 200 กว่าคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิม โบราณกว่าเดิม แล้วก็หายากกว่าเดิม มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ